สวัสดีค่ะ วันนี้ Bake Money มาชวนทำของว่างทำง่ายๆค่ะ บานอฟฟี่ค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเป็นคาราเมลน้ำผึ้งค่ะ ตรงนี้เราสามารถดูอัตราส่วนผสมแล้วก็วิธีทำได้จากคลิปแครกเกอร์ธัญพืชนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยหอม สอง ลูก แครกเกอร์รสชีสนะคะ สี่ห่อค่ะ เริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ก็เริ่มจากนำแครกเกอร์รสชีสนะคะ มาบดให้ละเอียดค่ะ จากนั้นก็นำมาเทลงในชามผสมนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมคาราเมลน้ำผึ้งทีละนิดนะคะ เติมแล้วก็คนให้เข้ากันจน สังเกตได้ว่ามันเริ่มเกาะตัวกันแล้วอะค่ะ ตรงคาราเมลน้ำผึ้งนี้ถ้าใครไม่ชอบรสหวานมากนะคะ ให้ปรับลดปริมาณนมข้นหวานในสูตรของคาราเมลน้ำผึ้งนะคะ จาก ห้าสิบ กรัมให้ลดลงเหลือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมนะคะ จะได้รสชาติที่หวานน้อยลงมาอีกลงตัวพอดีนะคะ จากนั้นนะคะก็มาใส่กล้วยหอมลงไปนะคะ ปริมาณนี้เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำคาราเมลลงไปปริมาณตามที่เราต้องการเช่นกันค่ะ ถ้าใส่เยอะมากก็จะออกหวานมากนิดนึงนะคะ เพราะว่ากล้วยหอมเราสุกก็จะหวานฉ่ำอยู่แล้วนะคะ อันนี้อาจจะต้องปรับลดนมข้นหวานอย่างที่บอกไปอะค่ะ ลดลงเหลือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมนะคะ เพื่อลดความหวานลงมาอีกนิดนึง แต่ถ้าใครชอบแบบหวานฉ่ำๆก็ใช้สูตรนี้โดยไม่ต้องปรับลดนมข้นหวานลงเลยนะคะ แล้วสูตรคาราเมลน้ำผึ้งสูตรเดียวกันนี้ก็สามารถนำไปทำแครกเกอร์ธัญพืชก็ได้ หรือจะไปอบ เอ่อ คอร์นเฟลกคาราเมลน้ำผึ้งอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ สูตรเดียวทำได้หลายเมนูเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ